นึกว่าอยู่ไหน
เออ
จะจบหรือยังเนี่ยกัน
จบแล้วครับจบแล้วครับ
อ๋อทำเรื่องจบแล้ว
อืม
แล้วต่อไหนไหมต่อที่ไหนไหม
ครับ เอ่อผมไปต่อกฎหมายที่วิทยาลัยอื่นไม่รู้เลยครับวิทยาลัยไหนกำลังศึกษาอยู่ครับ
ต่อกฎหมายนี่
โอ้ยเรียนกฎหมายด้วยเหรอ
จะไปทางตำรวจหรือเปล่า
ครับครับ
อ๋อ
อ๋อตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะรับราชการตำรวจ
อยากเป็นตำรวจ อืมอืมอืม
ครับพ่อชอบครับเลยพ่อพ่ออยากให้เป็นครับ
โอ้ยนี่ทำเพื่อพ่อเลยนะ
สบายอยู่แล้วนะตั้งมวยเนาะ
โอ้อภิชาตบุตร
<laughs>
นะครับ
อืม
อ่ะมาพูดถึงวันที่เราไปโกอินเตอร์ดีกว่า
ครับ
หลายคนนี่จับตามองเลยนะครับ ตะวันฉายชกกับชอนเคลนซี่นักชกไอร์แลนด์นะครับ
ไอริสไอแลนด์
เออนั่นแหละนะครับชาวไอร์แลนด์
อืมอืมอืม
หลายคนก็มีคำสบประมาทตะวันฉายบอกว่าเนี่ยคุณไปต่อยต่างประเทศเดี๋ยวคุณก็โดนหมัดอีกเหมือนไปต่อยจีนอ่ะ
อืม
ครับ
เดี๋ยวเมาชีวิตอีก
อืม
ใช่ไหมรู้ใช่ไหม
เมาชีวิต เมาชีวิต
เอ่อโดนไปที่จีนเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
วันนั้นหลายคนก็หมายมั่นปั้นมือว่าเราจะเข้าชิง
ครับ
สุดท้ายไปเจอหมัดคู่ต่อสู้ นะครับ ครั้งเนี้ยไปต่อยวันแชมเปี้ยนชิพ
ครับ
นะครับหนักใจไหมก่อนก่อนไปต่อยเนี่ยเรารู้สึกหนักใจไหมต้องไปต่อยกับต่างชาติ
ไอ้หนักใจคู่ชกไม่เท่าไหร่แต่ว่าหนักใจว่าจะทำหนักได้หรือเปล่า
เฮ้ยจริงเหรอทำน้ำหนักเยอะเหรอกัน
อืม กี่กิโลกันหกสิบห้าโลปะ
ทำเยอะ หกสิบห้าจุดแปดครับ
แล้วเราทำทั้งหมดกี่โลอ่ะไฟเนี่ย
อ๋อ
เก้าโลสองครับ
โอ้โห
พูดเป็นเล่นเก้าโล
เก้าโลสองครับ
มัน
โอ้ย
หกสิบห้าเท่าไหร่นะหกสิบห้า
หกสิบห้าจุดแปด
หกสิบห้าจุดแปด
ครับ
เออคือวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยมันไม่เหมือนกับ
ตอนนั้นผม ซ้อม
ร้อยสี่สิบสี่ร้อยสี่สิบห้าปอนด์อ่ะ
เออคือเขาแบ่งรุ่นน้ำหนักไม่เหมือนกับ
ครับ
อืม
สถาบันอื่นๆอ่ะ
คือเขาตรวจน้ำเลยครับตรวจฉี่ให้พูดง่าย
ครับ
เออตรวจปัสสาวะเรา
ๆครับผม
นะครับตรวจเลือดได้ไหม
ไม่ตรวจครับตรวจตรวจค่าน้ำตรวจเลือด
อืม
อ๋อ
ก็ตรวจโควิดตรวจเลือดนิดหน่อย
อ๋อ
อ่าอ่า
ก็คือหลักๆเนี่ยจะตรวจค่าน้ำ
อืม
คือถ้าน้ำน้อยเนี่ยแสดงว่าคุณทำน้ำหนักเยอะ
ครับ
แล้วเราก็ต้องลดน้ำหนักด้วยเป็นอะไรที่ขัดกันนะบางทีใช่ไหม
เออ
ก็วันนั้นลดผมลดผมตื่นแต่เจ็ดโมงผมลดเก้าโมงยันเที่ยงคืนอ่ะถึงจะชั่งน้ำหนักผ่านอ่ะเที่ยงคืนอ่ะ
เฮ้ย
อืม
ไอ้
จริงๆผมผมไม่มีแรงใช่ผมล้มหนัก
ทำน้ำหนัก ก่อนก่อนชั่งเนี่ยนะ
ครับ
โอ้
อืมแล้วก็มาต้องแล้วก็ต้องมาห่วงค่าน้ำในร่างกายอีก
วันนั้น ยันเที่ยงคืน
เออ
เออ
เที่ยงคืนครับตอนเช้าแปดสิบสิบเอ็ดโมงต้องไปสนามแล้วแบบแทบไม่นอนเลยนอนได้แค่แป๊บเดียวกินข้าวได้แค่สองมื้อ
โอ้โ
ต้องไปต่อย
เออ
ห
ว่าเราไม่รู้ว่าการเตรียมน้ำหนักการคือว่าประสบการณ์เราไม่เคยมาต่อยอย่างนี้ว่าตรวจฉี่เป็นยังไงอะไรไงอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
การแล้วก็พอจะไปได้แล้วสบายๆครับ
เออ
อืม
คือถ้าเกิดว่าเราลดน้ำหนักแล้วค่าน้ำไม่ผ่านเนี่ยคือ
ไม่มีประสบการณ์
ลำบากอีกไม่ได้ต่อยอีก
เฟลเลยนะ ไม่ได้ต่อยเลยนะ
เองเลยครับ
อืม
ก็ต้องไปวิ่งใหม่กินน้ำวิ่งใหม่วิ่งใหม่ผมวิ่งประมาณนั้นผมวิ่งประมาณสามสี่รอบอะ
อ๋อแล้วเป็นไงการเวลาต่อยแล้วมันรู้สึกมีแรงไหมมันมันเหนื่อยไหมล้าไหม
เออ ล้าไหม
มันล้ามันล้าคือว่ามันออกอาวุธไม่หนักพวกพี่จะถีบคู่ต่อสู้กระเด็นกระดอนแล้วมันถีบไม่ไปเตะเองล้มเองอะไร
โอ
เอ้อเหมือนจีบกำแพงใช่ไหม
โอ้โห
ครับเอาแล้วล้มเองอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกแบบร่างกายมันไม่ค่อยเต็มร้อยแบบว่ามันยังไงครับ
อ่าพูดถึงจังหวะเตะหน่อยจังหวะเตะหน่อย
เออ เออไอจังหวะปลายคางนั้น
เสยปลายคางหน่อย
ฟุกหรือเปล่าหรือว่าตั้งใจ
ครับ น่าจะฟุกครับ
<laughs>
<laughs> คือหวังเตะก้านคอหรือยังไงกันมันดึงหลบไม่พ้น
ถ้าหวังเตะก้านคอครับเพราะว่านวมมันเล็กถ้าบังไม่ทันก็โดนนะโดนโดนคอโดนคางก็หลับ
ครับ อืม
เหมือนเหมือนจังหวะเขาดึงหลบไม่พ้นเนอะเนาะใช่ไหม
อืม เออแล้วเราต่อยนวมเล็กครั้งแรกเลยป่ะครับ
ครับผมใช่ครับ
เจ็บไหมเวลาโดนนวมเล็กเนี่ยเจ็บไหมฮะ
ถ้าโดนนมใหญ่นมเล็กโดนต่อยก็เจ็บครับ
อ่ะอ่ะถ้าให้เลือกอะอยากโดนนวมไหนมากกว่ากัน
ขอไม่เดินสักนวมแล้วกันนะ
เออ
มันเท่ากับไอ้ที่ไปต่อยจีนไหม
อืม
นวมเท่ากันไหม
นวมจีนใหญ่กว่าครับแต่ว่าน้ำหนักมันมันสู้เขาไม่ได้
อ๋อ โอ
อืม้
ยถ้าถ้าอย่างนี้เนี่ยเวทนี้ก็คงไม่ได้นานสิกันใช่ไหม
เออ
ก็ผมตอนนี้ผมก็พยายามต่อยเวทนี้ก่อนเพราะว่าถ้าผมขึ้นไปเจ็ดสิบโลเงี้ยผู้ชกมันจะใหญ่
ก็ ก็ยังไม่ถึงนะเวทก็ยังไม่ได้
เกินไป
อ่าแล้วตอนไปจีน
อยู่ดี
ใช่ครับ
การไปต่อยน้ำหนักเท่าไหร่ตอนไปจีนอ่ะ
ผมไม่ต่อยหกสิบเจ็ดกิโลน้ำหนักปล่อยๆตอนนั้นผมหกสิบแปดกิโลทำน้ำหนัก
อ๋อแทบไม่ต้องทำเลยรอบนั้นที่ไปจีนต้านไม่
อืม
ครับ
อยู่
คือถ้าไปเจ็ดสิบเนี่ยก็ยังบางอยู่ดี
ใช่
เออรอบนี้
น้ำหนักไม่เต็ม
รอบนี้ลดสะใจเลยนะเกือบสิบโล
ลด
อ๋อแล้วแล้วคิดว่าจะได้นานไหมการเวทเนี่ยได้ได้นานไหมอ่ะ
น่าจะได้ ก็จะเอาแชมป์ก่อนแล้วค่อยๆไป
เฮ้ย
เอ้ย คุณพูดแบบนี้เนี่ยนะครับแชมเปี้ยน
อ่า ครับ
เอาละสิ
เขารออยู่นะ
เอาละสิน้อง
ครับ
คือแชมป์ในรุ่นของเราเนี่ยน้องโอ
น้องโอสิอย่างนี้ น้องโอ
อาจารย์เลย
คือเรามาทางมวยไทยใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่คิกบ็อกซิ่งเนาะ
ไม่ใช่เป็นรูปแบบมวยไทยครับ
อ่ะ งั้นก็ต้องน้องโอ
อ่าคราวเนี้ยหลายคนก็อยากให้เจอกับน้องโอ
อืม ครับ
ครับ
นะในมุมมองกันชั่วโมงเนี่ยเจอพี่โอไหวไหม
ก็มุมมองผมนะสำหรับผมเลยนะผมพูดตรงเลยนะครับสำหรับพี่โอเนี่ยผมดูพี่เขามาตั้งแต่เด็ก
ครับ
อืมอืมใช่ใช่
คือชอบพี่ ผมผมสำหรับผมมองผมกินเขายากครับ
อืม
สำหรับมุมมองผมนะผมมองว่ากินยาก
ครับ
อืม
อ่ะมวยไทยแน่ไม่นอนนะถ้าเจอกันก็ข้างบนคือหน้าที่ครับข้างล่างก็ผมก็นับถือพี่เขาครับแต่ว่า
อ่า
อืม
ก็หน้าที่ครับผมก็ลอง
ครับ
เออเออเออ
ดูครับ
คือเราติดตามเขาคือช่วงที่น้องโอดังๆตะวันฉายยังซื้อโอเลี้ยงอยู่เลย
แต่ ก็เป็นจตุคามยังตัวกระเปียกอยู่เลย
เออ
เอ
นะอืม
อคือเราบอกแบบนั้นได้เลยอ่ะ
ครับผม
ใช่ใช่ใช่
เราวิ่งซื้อโอเลี้ยงอยู่พี่โอนี่เป็นยอดมวยแล้ว
แต่ว่าเราต้องทำอันดับก่อนหรือเปล่าใช่ไหม
ครับใช่
จริงๆ เวทนี้มีใครบ้าง
เวทนี้ก็มีใครอ่ะน้องโอ
รถเหล็ก
เออเอ้ยต่อยกันอยู่ที่ค่ายอยู่แล้ว
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ <laughs>
เออลามานอฟเลยลาลามานอฟลามานอฟเลย
เออ ก็จะ
เสมาเพชรไง
ที่ต่อย
อ่ามีอยู่มีอยู่มีอยู่อ่ะเสือเพชร
เสมาเพชรได้ไหม
ครับก็เสียเพชรก็รู้จักกันแล้วเขาก็ยังไม่อยากต่อยกับผมอะไรอย่างเงี้ยรู้จัก
ต้องต่อยพวกฝรั่งแหละนะก็จะคงจะมีคู่อยู่แหละ
กุหลาบดำอย่างเงี้ย
อืม
นะครับ
แล้วแต่เขาก็ต่อยหมดแล้วช่วงนี้ผมไม่เลือกครับ
ครับ
อืมอืมอืม
เออ
ตับจางครับผม
<laughs> ก็คือใน วันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยนะครับก็ขึ้นอยู่กับทีมงานก็ประกบมาเลยต่อยได้หมด
ใช่ครับต่อยหมดครับตอนนี้
อ๋อ
ไม่เลือกครับ
ครับอ่ะพูดถึงมวยไทยห้ายกบ้างดีกว่า นะครับ
ครับ
ตอนนี้
ต่อยใครล่ะทีนี้
คู่ชกหาค่อนข้างยาก
อืม
น้ำหนักมวยไทยห้ายกตอนนี้เอากลางวันก่อนนะ
อ่า
สมมุติต่อยมวยไทยเจ็ดสีการทำน้ำหนักต่ำสุดได้เท่าไหร่
ครับ ต่ำสุดนะกลางวันผมให้ร้อยแบบที่สี่ห้า
สี่สิบ
ร้อยห้าสิบแล้วกันร้อยสิบเจ็ดร้อยห้าสิบทำได้อยู่
ห้า
<laughs> กลางวันนะเฮ้ย
ถ้ากลางวัน กลางวัน
เฮ้ยจะไปต่อยกับใครวะ
นี่ไงกัน
เออ
ยอดวิชาไงเห็น
เออ
เห็นโปรโมเตอร์ออนไลน์เขาประกบอยู่
เขาไม่จัดผมก็ไม่รู้จะพูดไงผมก็พูดไม่ได้อีกอะ <laughs> ถ้าจัดเขา
เออคือต่อยอะต่อยได้ใช่ไหม
ครับผมก็ได้
อ่า
เนี่ยเวทได้กันนะร้อยห้าสิบ
ใช่คือป๋าป๋าชุนเองเนี่ยก็เคยบอกว่า
เออเออ
กำลังพิจารณาคู่นี้อยู่
อืมอืม
นะครับ
ครับ
อืมอืม
คือถ้าตกลงอะไรลงตัวก็ได้ต่อย
อ่า
นะครับแต่ว่ากลางวันเนี่ยร้อยสี่เจ็ดห้าสิบ
อืม
กลางคืนล่ะน้องชาย ถ้าเป็นกลางคืนล่ะ
กลางคืนร้อยสี่ห้าได้อยู่ครับ
สี่ห้า
สี่ห้าได้
เอาเอาอีกสักหน่อยหนึ่งสี่สี่ไม่ไหวแล้วเหรอ
สี่สี่เจอใคร
สี่สี่น่าจะเกือบเอาวิญญาณไปเลยครับสี่สี่
สี่ห้าต่ำสุด
สี่ห้า
อืม
ให้ต่อยสักห้าทุ่มมาทำให้อยู่ร้อยสี่สี่ครับ
โอ้โห
ให้ผมให้ปุ๊บหน่อย
อ่ะ ต่ำสุดสี่ห้าสูงสุดห้าสิบ
ก็คิดดูเด็ก
ครับ
ช่างอีกวันหนึ่งมันยังทำเป็นสิบโลเลยร้อยสี่สี่อ่ะ
อืม เนี่ยนะถ้าเคลียร์ยอดวิชาได้นะเป็นคู่คู่ที่น่าดูเลยนะ
เออ ใช่ใช่
อืมต้องต้องไปถามป่าชุนอีกที
ใช่ก็มีโอกาสมีโอกาส
อืม อืมอืม
นะครับฤทธิเทวดาก็ได้
อืม
ฤทธิเทวดาเป็นไงกัน
ชิงแชมป์ช่องเจ็ด ก็ฤทธิ์เทวดาก็น้ำหนักยังไม่น่าจะได้กันครับพี่ปันเขาน่าจะน้ำหนักน้อยกว่าผม
อืม อ่าโอ้ยแต่ถ้ากลับมารอบนี้ก็น่าจะไล่ๆกันแล้วมั้ง
อืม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 
ครับก็แล้วแต่ครับว่า เซียนมวยเขาอยากดูโปรโมเตอร์อยากดูก็บนเวทีก็เต็มที่
ได้หมดได้หมดได้หมดการบอกได้หมดเพราะ
เออ ก็พี่ปั่นก็ซัดทุเรียนทุกวันเลยเนี่ย
เออน่าจะอ้วนขึ้นอยู่
นะครับ
ครับ
นะฮะ
โอ้
แล้ว
นี่ในภาพนี้เป็นวันที่เดิมพันกับกุหลาบดำ
หกล้านป่ะ
อืม
หกล้านนี่โหเยอะมากเยอะมากวันนั้น
ครับ
การแล้วเขาบอกให้ต่อไปหรือยังในรายการวันว่าวันไหนยังไง
ยังยังเลยครับช่วงนี้ช่วงนี้ก็สถานการณ์บ้านเราก็โควิดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
ก็ยังถ้ามีเขามีถ้าเขามีโปรแกรมให้ชกเลยผมก็จะรีบ กลับ
เออ ครับ
<laughs> ขอให้ได้ชกเถอะ
น้ำหนักไหนก็ได้ต่อยตอนนี้
ครับ
ได้หมดถ้าสดชื่น
นะครับสิบโลก็ยอมทำ
ครับ
โอ้โห
ครับ
นะครับชั่วโมงนี้นี่โอ้โหใครมีรายการนะถือว่ามีทองคำอยู่ในมือ
นั่นน่ะสิ
ครับ
มันเป็นอะไรที่มีค่ามากสำหรับนักมวยอ่ะ
ใช่แล้วตอนนี้ถ้าค่ายมวยค่ายมวยเขาเรียกกลับไปหรือยังฮะเรียกกลับมาเข้าค่ายยัง
ก็ ถ้ายังไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่ครับได้ผมแค่วิ่งออกกำลังกาย warm ๆไว้ครับผมวิ่ง warm ไว้เฉยครับ
อ๋อวิ่งอยู่อ่ะแล้วช่วงเนี้ยช่วงไม่มีมวยกันทำอะไรอ่ะ
ผมไม่ทำอะไรเลยครับ
เลี้ยงไก่เปล่าเลี้ยงไก่เปล่า
เลี้ยงไก่อยู่เปล่า
ก็ก็ทำแบบ YouTube ทำ YouTube ผมทำ YouTube ส่วนมากทำ YouTube
อ๋อตอนนี้เป็นยูทูบเบอร์
เออช่องอะไรช่องอะไรฝากหน่อยฝากหน่อย
ตะวันฉาย พี เค ครับผม
มาแฟนคลับ
ครับ ที่ดูทุกคลิป
แฟนคลับตะวันฉายก็ก็เข้าไปกด subscribe ติดตามได้
ทำ เวลาว่างๆครับแต่ช่วงนี้โควิดก็อาจจะทำยากหน่อย <laughs> ก็ทำไว้พอมีรายได้นิดหน่อยครับ
อื
เออโอ้นี่ล่าสุดเขาทำไอ้นี่นะรีวิว
ม อะไร
อาหารที่เขากักตัวคุณลองไปดูดิ
อืม จริงๆนักมวยทำเยอะนะ
อาหารอินเดียอาหารอินเดียดิผมอยากไปลองมากเลย
เป็นไงเป็นไงอาหารอินเดียคืออะไรอร่อยป่ะกัน
แกะเนื้อแกะมั้งครับ
นี่นี่
เป็นไงอร่อยปะ
นี่ผมยังไม่รู้เลยมันอินเดียจริงเปล่า
ก็ใช้ได้
กินที่สิงคโปร์เหรอ
มันมโนเองนะเนี่ยอาหารอินเดียเนี่ย
ครับ เออผมติ๊กอาหารอินเดียผมติ๊กอาหารอินเดีย
อินเดียจริงเหรอ
สั่งมากินเหรอสั่งมาเหรอ
เนื้อแกะ เครื่องเทศเทศหมดเลยพี่
เมื่อวานเนี่ย ผมดูผมเกือบพุ่งผมกำลังกินอยู่
พุ่งอะไร
ผมกินมัตตบะอยู่
มันเป็นยังไง
แล้วมันบอกอาหารอินเดียผมเนี่ยผมแทบพุ่งเลย
เหรอ
เออกินอาหารอินเดียเหมือนกัน
อ่ะใครอยากจะถามอะไรตะวันฉายนะครับถามเข้ามาได้เลยนะครับ
เอาพี่ปัจจัยนี่เทรนเนอร์คู่ใจพี่ปัจจัยเนี่ยเป็นเทรนเนอร์ที่เดินทางไปกับตะวันฉายด้วย
อืม อ่า
ครับครับ
ในวันที่ต่อย ONE Championship
อืมอืม
นะครับพี่ปัจจัยถามว่าตะวันฉายมีแฟนยังครับ
โหไม่น่าถามนะถามว่ากี่คนดีกว่า
ไอ้คุณหนุ่ยคุณพูดแบบนี้น้องผม
<laughs>
อ่ะ
เสียหายนะเนี่ย
อ่ะตอบเลยตอบเลย ตอบเลย
พูดถึงมีขอพูดถึงมีความรักดีกว่าครับผมมีความรัก
เออคนรู้ใจมียัง
มันมีแลโทรลองขนาดนี้
มีแล้วอยู่ข้างๆป่ะครับ
เออใช่ปะอยู่ข้างปะวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อนี่อยู่โรงเรียนอยู่วิทยาลัยวิทยาลัย
อ๋อ อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับอาจารย์ครับ
สวัสดีอาจารย์
อ๋อสวัสดีครับอาจารย์
มี มีน้องมาถามเมื่อกี้
อืม
<laughs> อะไรนะ
วันที่ชกเสร็จอะที่กรรมการเนี่ยเข้าไปคุยอะ
เออเออการการการ
อ๋อเออ
เขาเตือนอะไร
อ่า
กรรมการเขาพูดอะไรกับเราหลังเกม
อ่าผมมีคนถามมาเยอะผมจะบอกในรายการนี้
อ่า
อ่าผมจะบอกว่าที่กรรมการเดินบอกบางคนก็บอกว่าไปขอโทษคนนั้นมากไปขอโทษเขามากที่จริงอ่ะพวกคีย์บอร์ดมั่วมั่วหมดเลย
เออเออเออ
ผมอยู่
เออ
เออยังไง
ผมรู้อยู่คนเดียวเขาพูดภาษาไทยกับผม
เออ
เขาบอกว่าผมรู้ผมรู้ว่าคุณอ่ะสงสารเขาตอนยกสามอ่ะผมอ่ะผมบอกเขาว่าฝีมือก็ได้ผมบอกเขาบอกบอกจอห์นแคนซี่ว่าฝีมือก็ได้ไม่ต้องเข้ามาแล้วผมก็อยากทำเขาแต่ว่ากรรมการเขาเลยมาติผมว่าอย่าผมรู้ว่าคุณสงสารเขาแต่ทีคุณต้องเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อ่า
อ๋อ
เขาจะเวทีคุณต้องเต็มที่นะอะไรอยู่เวทีนี้อะไรเงี้ยเขาอยากให้ต่อยแบบ entertain แต่ว่าให้
เขาไม่อยากให้เต้น
เออ เออคือเขาไม่อยากให้สงสารคู่ต่อสู้ในขณะที่แข่งขันน่ะ
อ่า นั่นแหละ
เพราะว่ามันเป็นหน้าที่
ครับ
คือถ้าน็อกได้ก็น็อกไปเลยอะไรอย่างนี้เหรอ
ครับ สำหรับผมเนี่ยคำว่าสงสารเนี่ยเท่ากับดูถูกคู่ต่อสู้นะครับถ้าผมสงสาร
เออเอ้ยอันนี้มันเรื่องจริงนะคุณ
จริงๆครับ
อืมอืมอืม
เพราะว่าคู่ต่อสู้เขาก็มีเท้าอ่ะ
อืมอืม
เขาก็ฝึกซ้อมมาเหมือนกับเรา
ครับ
คือไม่ต้องสงสารเขาเต็มที่ไปเลย
เออ ไม่เขาก็เรา
แกพูดอย่างนี้ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
เขาพูดภาษาไทยกับเราเลยใช่ไหม
อ๋อ
ยกสามผมไม่เดินแล้วผมเริ่มจะผ่อนเกมแล้วอะไรเงี้ย
อ่
ก็
อ๋อ
า ก็ประมาณนี้
ครับ
กรรมการพูดภาษาไทยเลยใช่ไหมครับกัน
ก็พูดภาษาไทยครับ
เออกรรมการคนนี้ก็พูดภาษาไทยได้
อืม อืมอืมอืม
นะครับ
ครับ
เพราะว่าไปอาบอบนวดด้วยกันอยู่
อืมอืม
<laughs> ต่อล้อเล่นล้อเล่น
กรรมการประเทศอะไรกรรมการประเทศอะไร
อาจารย์แกอยู่ประเทศอะไรผมจำไม่ได้แล้วแต่พูดภาษาไทยชัดมาก
เอ้าเหรอ
บางเอเคยบางเอก็เคยคุย
แกอยู่ประเทศอะไร
อ๋อนึกว่าบางเอเคยไป
เอาไม่ใช่
อืม
เออแกพูดภาษาไทยได้
การเปิดเผยค่าตัวได้ไหมได้เท่าไหร่เปิดเผยได้ปะ
กี่หลัก
กี่หลักดีกว่าอ่ะไม่
อ่าไม่ต้องบอกหมด
อ่า
ไม่ต้องบอกหมด
หกหลักหกหลักครับ
หกหลัก
หกหลักแสนหลักแสนหลายแสนหลายแสน
เอ่อถ้าถ้าหลักสี่เลยไปนะดอนเมือง
ไปถุย
นะครับอันนี้หลักหกหลักหก
อ่าคงหลายแสนแหละแหม ต่อไปก็คงจะเพิ่มขึ้น
ตอนนี้ ครับ
หลักล้านไป
อืม
ก็ว่ากันไป
โหแล้วตอนนี้เนี่ยเห็นว่า มีทรัพย์สินจากการชกมวยนี่เยอะมากไปออกรถป้ายแดงอีก
อ่า
ยังไงครับเนี่ย
เอา
ผมไปจองรถไว้ช่วง ก่อนโควิดครับ
อืม
แล้วรถมันมาตรงโควิดพอดีครับถ้าจองครับ
<laughs>
ก็ต้องเอาละใช่ไหม
ซื้อซื้อให้พ่อใช่ไหมกัน
ของเราหรือของใคร
ก็ซื้อไว้ใช้เองนี่แหละครับที่บ้านก็มีรถเก๋งเลยอยากออกรถคันนี้ไว้ใช้เวลาไปเที่ยวครอบครัวอะไรมั้ง
อืม เฮ้ยฟอร์ดเอเวอเรสต์
ครับ
นะครับ
สวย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 
คันนี้สวยนะ
อืมอืมอืม
นะครับสี่สองสองสี่มันออกหนึ่งสี่กว่ากัน
ครับ
ซื้อทุกงวดนะ
รอรอป้ายจริงรอป้าย
ต้องตามต้องตามทุกงวด
รอป้ายจริง
เออ
อืม
โอ้ยผมซื้อผมซื้อมานั้นผมรถผมออกว่าหวยหวยฮานอยออกเลยรถป้ายทะเบียนรถหวย
เอาออกหวยเฮ้ยเดี๋ยวคุณไปโกอินเตอร์เวียดนามอีกแล้ว
เออ อืม
เลขยังไปออกหวยเวียดนามเลย
อืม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 
นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีที่มีรถนะครับคือ
ซุ้มไก่
มีหลายอย่างเพราะว่าเขาสร้างเพื่อครอบครัวของเขา
แล้ว แล้วมีธุรกิจอะไรอีกไหมกันเพิ่มเติมอีกปะ
เออผมตอนนี้ผมทำเอ่อพ่อผมทำไอ้นี่ไว้ครับซุ้มไก่เป็นคล้ายๆส่งไก่ขายออกนะครับไก่ไก่ถ้าใครชอบก็
อืม
ผมไม่ได้ลงผมไม่ได้ลงคือว่าผมไม่ได้ลงโปรโมทเลยทางเฟซผมเฟซผมโดนสแปมอยู่ตอนนี้
อ่า
อ่า
สามวันหน้ามาก็ไม่ได้โพสต์ขอบคุณแฟนคลับเลยเพราะตอนนี้เฟซโดนสแปม
ครับ
แต่ก็ได้ผลตอบรับมาดีมากทั้งๆที่เราไม่ได้แบบว่าไม่ได้ขอบคุณนะแต่ว่าคนเขาตอบรับดีทั้งๆที่เราไม่แสดง
อืม ครับ
ถ้าเกิด
ตัว
เขาสนใจติดต่อได้ที่ไหนอ่ะ
ไก่ครับเฟซบุ๊กผมเลยครับเดี๋ยวผมจะลงติดตามให้ทางเฟซบุ๊กผมจะลง
อ่า
ลูกเหล่าอะไรไว้ว่าอะไรของอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ่าพี่ว่าการสร้างเพจขึ้นมาเพจหนึ่งดีกว่าเพราะว่าถ้าไปลงเฟซส่วนตัวลูกไก่รับรองว่าโดนแน่นอน
โดนครับ
โดนปิดแน่นอน
เพจก็อาจจะโดนนะ
ไม่คือเพจสร้างมาต่างหากเลยฮะ
เออเพจโดนไหม
ถ้าเชื่อมต่อกับ Facebook ด้วยกันโดนครับ
บางทีปัญหามันเยอะ
เออคือ Facebook มันบอกว่าเราทารุณกรรมสัตว์
อืม อืม
แม่กูอุ้มไก่เฉยๆกูเอ็นดูมัน
ใช่บางทีเราไม่ทำอะไรเลย
มึงแบนกูทำไมมาร์ค
ใช่ครับใช่ครับลงคลิปตีกันเรียบร้อยเลยผมโดนแบนเลย YouTube ก็ไม่ได้
เออ นี่เราด่ามาร์คมันจะแบนเพจเราเนี่ย
ไม่แน่นะฟังเสียงนะ ฟังเสียงแล้วไปอ่ะ
มาร์คบอกมาร์คเป็นฝรั่ง
เออแล้วมีทีมงานฟัง
นะครับอ่ะแล้วก็มี เอฟ ซี จากปัตตานีชมอยู่
มีคำถามมีถามอะไรตะวันฉายถามมานะครับเดี๋ยวตะวันฉายจะ
แต่งเมื่อไหร่ครับ
ครับ
แต่งเลยเหรอ
แต่งเมื่อไหร่ครับ
เออแต่งเมื่อไหร่
ผมจะหาเรื่องแต่งเลยผม
เออ
จะหาเรื่อง
จริง
การบวชยังการบวชยัง
เอาผมยังไม่บวชเลยครับ
อ๋อยังไม่บวช
ต้องบวชก่อนไหม
บวชก่อนบวชก่อนบวชก่อนเบียด
ต้องต้อง บวช
มีมีมีแผนที่จะบวชไหมครับตะวันฉาย
ต้อง คือผมในใจผมคิดไว้ว่าถ้าผมได้แชมป์อีกสักเส้นหนึ่งอะผมจะบวชครับ
อ่าตั้งเป้าเลยเนาะ
อื ม
เอาเลิกงามยามดีครับถ้าบวชตอนนี้เราไปบวชนานแล้วร่างกายเราจะไม่ต่อเนื่อง
อ่า
เอาทำภารกิจแล้วเสร็จเรียบร้อยสบายใจแล้วไปบวชได้สบายใจ
ครับคือช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงที่เรากอบโกยได้อยู่ร่างกายมันกำลังต่อเนื่อง
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ครับ
นะครับ
ต้องรีบต้องรีบเอามีคำถามที่เขาถามมาสองสองสองครั้งเลยเนี่ย
อ่า
ก็ก็ตอบไปแล้วใช่ไหมตะวันฉายถ้าเจอน้องโอเนี่ยคิดว่าน้ำหนักไหนในวันก็คงเป็นเวทนี่แหละหกสิบ
ครับ
หกสิบห้าจุดแปดป่ะ
หก หกสิบห้าจุดแปดเออ
ครับ
ก็นี่แหละ
ครับผม ก็ต่อยกันได้แน่นะครับแต่แต่ตะวันฉายบอกว่ากินยากหน่อย
ก็ต่อยได้ต่อยได้ อืมแต่ว่า
เพราะพี่เขาเก๋า
ก็ต้องต่อย
เออ เอฟ ซี ขวาหน้าโจรครับอีอี
ขวาหน้าโจรคืออะไร
พระจันทร์ฉายส่งมา
อ๋อ
เออ
ใครขวาหน้าโจร
ก็ไอ้นนท์เนี่ย
นั่นเหรอ อ๋อนี่สายดารา
คนเอาเป็นโจร
เอออันนี้ขวาหน้าโจรนะ
อ๋อ ก็นึกว่าอะไร ก็พูดไป
เออ เพราะว่า ชื่อตะวันฉายเนี่ยพระจันทร์ฉายคนตั้งให้ใช่ไหม
ครับผมพี่นนท์ใช่ครับ
อืมแล้วก็ดูแลทุกๆอย่างนะครับ
อืม
ครับ
อาจารย์นนท์อาจารย์นนท์
อาจารย์นนท์อยากจะบอกอะไรพี่เขาไหมกัน
อืม
พี่เขาดูอยู่
ก็ ไม่รู้จะบอกอะไรครับก็รู้ใจกันอยู่ครับ
ก็คุยกันทุกวันอะเนาะ
อืม
ครับผมอยู่โอ้อยู่ห้องติดกันเลยครับดูผ่านทุกวันครับ
อืม
ครับแล้วสรุปพี่นนท์ก็ฉีดจริงไหมครับ
ครับ ไม่ไม่ได้ฉีดไม่มีที่ว่างที่จะใส่แล้วครับ
<laughs>
นี่มันมันอยากเสนอตัวมันต้องโดน
เออเข้ามาโดนเลย เออ
เออไม่มีไม่มีที่จะฉีดแล้วตอนเนี้ย
เออเขาแซวกันเฉยๆอืม
นะครับ อ๋อไม่ไม่สรุปไม่ฉีด
ครับ
ก็ไม่สิทธิ์
หรือว่าไม่ไม่มีที่ว่าง
อืมไม่สิทธิ์ไม่สิทธิ์
ปีนี้ตะวันฉายอายุเท่าไหร่แล้วน้อง
ผมยี่สิบสองครับ
โหยังน้อยมาก
ยี่ ยี่สิบสองปีเอง
น้อยมากน้อยมาก
นะครับก็ตอนนี้กำลังเรียนจบ
อืม
จะต่อกฎหมาย
อืมตำรวจตำรวจได้เป็นแน่นอน
นะครับ จะเดินเส้นทางตำรวจ
อืมโอ้ค่ายพีเคเป็นตำรวจหลายคนแล้วนะ
เออฟ้าเป็นหนึ่ง
ไปเป็นหนึ่งชายล่า
ได้
ใช่อืม
ไปอีกบางตอก็ กำลังจะไปทางนั้นเหมือนกัน
ครับไม่
นี่คุณเปิดเผยที่นี่ที่แรกไหมครับ
ครับไม่ได้บอกใครเลยครับก็มี
เออ
อ่าอ่าอ่า
ผู้ที่ใครรู้ครับ
ครับก็คือตอนนี้เราตั้งเป้าอยากเป็นตำรวจแหละ
อืม
เอาแค่ว่าไม่ไม่รู้จะได้เป็นหรือเปล่าเอาแค่ว่าผมจะศึกษากฎหมายต่อก่อนไม่ต้องถึงว่า
เออจะไปเรียนกฎหมายก่อน
ก็ถือว่าวางแผนได้ดี
ใช่
นะ
ไม่รู้หรือเปล่า
วางแผนได้ดีมาก
ว่า ผมไม่เรียนกฎหมายต่อแล้วกันครับ
ครับ
อืมอืมอืม
เอออ่ะสุดท้ายเดี๋ยวให้น้องไปทำภารกิจต่อฝากอะไรเป็นแฟนบ้างครับกัน
อ่ะให้น้องฝากอะไรดีกว่า ครับผม
ครับก็อยากขอบคุณแฟนคลับไม่ว่าจะต่อยไทยหรือต่อยต่างประเทศก็ยังติดตามกันก็ ขอบคุณมากๆครับที่ พอติดตามเป็นกำลังใจครับมันทำให้ผมแบบมีแรงผลักดันมากในแต่ละไฟต์เวลาต่อยแล้วคนเขาชื่นชอบในผลผลงานของผมอะ ขอบคุณมากครับ
ครับ อืมอ่ะแล้วก็ช่องทางในการติดตามกันมีช่องทางไหนบ้าง
Facebook ไอ จี แล้วก็ YouTube ครับผม
ครับตะวันฉาย พี เค หมดเลย
ก็พิมพ์คำว่าตะวันฉายก็คือจะขึ้น
ครับผม
อ่า
ภาษาอังกฤษ
ถ้าเป็นใน YouTube เนี่ยก็จะเป็นรูปหน้าตะวันฉายเป็นรูปการ์ตูน
อ่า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 ก็ก็ก็หาไม่ยากหรอกนะ
นะครับ หาไม่ยากหาไม่ยากพิมพ์เลย
หาไม่ยากหาไม่ยาก อืมอืม
ตอนนี้นี่โอ้โหคน sub เยอะแล้วนะ
อืม
สี่หมื่นกว่านี่
เพิ่งทำเองนะ
เออสี่หมื่นกว่าแล้ว
หมื่นสี่หมื่นสี่สี่หมื่นห้ามั้งครับ
เพิ่งทำเองแต่ขึ้นเร็วมาก
เออเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังขอไป collab ด้วยหน่อยนะครับ
อืมได้อยู่แล้ว
ได้เลย
โอเค
ได้
<laughs> โอเคการขอบคุณมากน้อง
ขอบคุณมากครับน้องชาย
ดูแลสุขภาพด้วยครับ
ครับพี่
ครับผม